ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการนิเทศติดตามการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านสายชนวน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่ตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาเขต สี่ มีพื้นที่บริการครอบคลุมสองหมู่บ้าน ได้แก่หมู่บ้านสายชนวน และหมู่บ้านบ้านราษฎร์สามัคคี โรงเรียนบ้านสายชนวน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบแปด คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน ภายใต้การบริหารของนางสาวปริยณัฐ วิเลิศ ขออนุญาตนำเสนอประเด็นในการนิเทศดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ความพร้อมด้านอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม ทางโรงเรียนได้จัดทำความสะอาดโรงเรียนให้นักเรียน และจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดเวรประจำวันในการทำความสะอาดบริเวณต่างๆภายในโรงเรียน และจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ก่อนเปิดภาคเรียน ด้านที่สอง ความพร้อมด้านการจัดการเรียนการสอน สถานศึกษามีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ ทั้งด้านสื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ ด้านที่สาม ความพร้อมด้านสื่อและอุปกรณ์ สถานศึกษามีสื่อและอุปกรณ์ที่เพียงพอและเหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอน โดยมีการจัดหาและบำรุงรักษาสื่อและอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีประสิทธิภาพสูงสุด ด้านที่สี่ ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โรงเรียนขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา และโรงเรียนน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี ด้านที่ห้า การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โรงเรียนจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ มีจิตสำนึกในการเป็นพลเมืองดี มีคุณธรรมจริยธรรม และส่งเสริมการมีประชาธิปไตยในโรงเรียน เช่น การเลือกตั้งประธานนักเรียน ด้านที่ หก การปรับกระบวนการเรียนรู้ให้หลากหลายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โรงเรียนมุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านการใช้สื่อดิจิทัล แพลตฟอร์มออนไลน์ และปัญญาประดิษฐ์ และใช้สื่อ ดี แอล ที วี ร่วมกับการเรียนการสอน ด้านที่ เจ็ด ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิธีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น การอ่านช่วยให้ผู้เรียนสามารถค้นคว้าความรู้ได้ด้วยตนเอง นำไปสู่การสร้างองค์ความรู้ใหม่ โรงเรียนปลูกฝังนิสัยรักการอ่านที่เป็นพื้นฐานของการจัดการเรียนรู้อย่างยั่งยืนตลอดชีวิต ด้านที่ แปด ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมเดินทางไกล ลูกเสือสำรอง เข้าค่ายพักแรมลูกเสือสามัญ และกิจกรรมทัศนศึกษา เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต พัฒนาความรู้จากประสบการณ์จริง และส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอย่างรอบด้าน ด้านที่ เก้า การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เป็นกระบวนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยเน้นการส่งเสริมทักษะพื้นฐาน ด้านการอ่าน การเขียน และการคำนวณ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ผ่านการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้ผลการประเมินเพื่อวางแผนในการพัฒนา ด้านที่ สิบ การประกันคุณภาพการศึกษา เป็นกระบวนการสำคัญในการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา โดยใช้รายงาน เอส เอ อาร์ ในการสะท้อนผลการดำเนินงาน วิเคราะห์จุดแข็ง จุดพัฒนา และวางแผนปรับปรุงต่อเนื่อง เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน และสร้างความเชื่อมั่นต่อทุกภาคส่วน ด้านที่ สิบเอ็ด หลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อเป็นกรอบการจัดการเรียนรู้ที่สถานศึกษาจัดทำ โดยยึดหลักสูตรแกนกลางชาติ พร้อมคำนึงถึงบริบทชุมชนและผู้เรียน เพื่อพัฒนาจริยธรรมและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างยั่งยืน และเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา ด้านที่ สิบสอง การเตรียมความพร้อม และยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน ช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่มีความรับผิดชอบ และเป็นการส่งเสริมความซื่อสัตย์และการทำงานอย่างเปิดเผย พร้อมเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ส่งผลให้การบริหารจัดการมีประสิทธิภาพและน่าเชื่อถืออย่างยั่งยืน โรงเรียนบ้านสายชนวน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ